สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ พาทุกคนมาดูธนบัตรนะครับ ที่ตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแส ในการรับซื้อนะครับ ก็มีธนบัตรหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แต่ผมเห็นล่าสุดนะครับที่ลงประกาศรับซื้อไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบงค์80 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็มีนะ ผมก็ชอบเก็บสะสมไว้ เห็นลงประกาศรับซื้อกันนะครับ น่าจะ หลักหมื่นนะครับ 4-5 หมื่นนะครับ แบงค์นี้นะ นี่นะครับก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเห็นหลายที่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารับซื้อจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อใครเลยนะครับ แต่ถ้าใครสะสมแล้วก็อยากได้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ผมมีเยอะนะครับ ผมมีเป็น10เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีนะครับ ธนบัตร80 บาทนะครับ หายากมากนะครับเห็นไหม นี่นะครับ หมวดคิวด้วยนะครับ เลข9นะครับ9นำด้วยนะครับ รัชกาลที่9แล้วก็หมวดเลข9นะครับ เห็นไหมครับ9คิวฝั่งนี้เป็น9ทอทง นี่นะครับ80 บาทรัชกาลไทย นี่ นะครับแล้วก็พลิกมาให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ ก็หน้าตาก็ นี่นะครับเห็นไหม ก็จะมีเชื้อพระวงศ์นะครับ ก็มีรัชกาลที่9รัชกาลที่10นะครับ แล้วก็ พระพี่นางเธอเจ้านะครับ นี่นะครับมีครบเลยนะครับ นี่ นะครับ หายากมากนะครับ นี่กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ เห็นบอกว่าราคา 4-5 หมื่นเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะด้านในให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ผมได้มาจากเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใหม่มากนะครับ นี่ไม่มีรอยยับเลยนะ เก็บไว้อย่างดี นี่ เห็นไหมครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ซูมชัดๆหน่อย นี่นะครับ เห็นไหม ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2555 นะครับ นี่ครับ 2555 นะครับ นี่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นี่ ของ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับต้องชมคนออกแบบนะครับออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับน่าสะสมนะครับธนบัตรแบบนี้นะครับ นี่ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ เนี่ยครับ ตามกระแสนะครับกำลังมาแรงเลยครับ 4-5 หมื่นนะผมมีหลายฉบับนะใครอยากได้ติดต่อผมมา โอเคแล้วครับวันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ